สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะอาจารย์จะพูดถึงการสร้างนะคะ การสร้างคอนเทนต์นะคะ การสร้างคอนเทนต์อ่าเราย้อนกลับมาที่ buyer journey นะคะทำยังไงให้คนเข้ามาเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักสินค้ามารับรู้สินค้านะรับรู้เสร็จแล้วก็อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าของเรา ในที่สุดตัดสินใจซื้อ พอซื้อเสร็จแล้วมันดีจริง มีการซื้อซ้ำและใช้บริการซ้ำเห็นไหมคะ เราก็มีการสนับสนุนยี่ห้อของเรานะ ให้เขาเดินตามเส้นทางนี้เราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ให้เหมาะสมแต่ละส่วนถูกไหมคะ คอนเทนต์หรือเนื้อหาที่คนต้องการรับนะคะ สร้างความต้องการนะทำยังไงทำให้คนดูแล้วโอ๊ยอยากได้มีความต้องการนะก็คือสร้างนะโซเชียลมีเดียเห็นปุ๊บโอ๊ยทำไมดาราคนนี้ใช้อ่ะน่าสนใจจังเลยถูกไหมคะ หรือ content marketing ก็อาจจะเป็นบทความต่างๆ อ่านแล้วชวนเชื่อ เอ้ย ลดน้ำหนักได้จริงเหรอ ลดพุงได้จริงเหรอ หรือดู YouTube นะคะ video marketing ออนไลน์ Google Ad Billboard ถูกไหมเห็นป้ายโฆษณาดาราสวยๆ กินอันนี้แล้วสวย ถูกไหมคะ พวกนี้ทำให้เกิดความต้องการ ก็คือเราเห็นแล้วมันสร้างความต้องการให้กับเรา หรือลูกค้าของเราเห็นมันสร้างความต้องการให้กับลูกค้าที่จะซื้อสินค้าของเราอ่ะพอสร้างความต้องการเสร็จแล้วเซิร์ฟความต้องการอ่ะเซิร์ฟความต้องการคืออะไรคะอ่ะก็เขาจะซื้ออะซื้อทางไหน อันนี้เห็นแล้วอยากได้ เห็นแล้วอยากได้แล้วจะซื้อทางไหนได้บ้างอ่ะเซิร์ฟความต้องการตรงนี้คือซื้อผ่านเว็บไซต์ ซื้อผ่าน Marketplace ซื้อผ่าน เอส อี โอ Serve ซื้อผ่าน Google Ad Mobile App ต่างๆ นี่คือความแตกต่างของช่องทางนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เรามีแบบไหนบ้างอ่าคุณก็มีแบนเนอร์ มีภาพถ่าย อินโฟกราฟิก วิดีโอ พอดคาสต์ต่างๆ ถูกไหมคะ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนหรือมนุษย์ในปัจจุบันนี้นะคะ มันมีความเอ่อที่จะเห็นอะไรแล้วอ่ะเอ่อมันสั้นอะนะคะ attention span นะเห็นแล้วแล้วสนใจมันจะน้อยมาก เพราะคนมีชีวิตเร่งรีบ ถูกไหมเออแต่ก่อนนี้นะคะในปี สองพัน มนุษย์ของเราโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลา สิบสอง นาทีในการดูอะไร ก็คือสามารถมีเวลาในการดูอะไร สิบสอง วิ นะสิบสองวิเสร็จแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาสามารถดูได้ในแต่ละโฆษณา ถูกไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ มันเหลือแค่แปดวิเอง ด้วยความที่อะไร คุณสังเกต ทำไม YouTube Premiere Premium ถึงขายดี คนรับไม่ได้ที่ต้องมานั่งรอโฆษณา ถึงโฆษณาไม่กี่วิก็เถอะ ถูกไหมคะ คนก็เลยยอมที่จะเสียเงิน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า attention span ของมนุษย์เนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆ นะคะ ของถ้าเราเทียบดูสิ เราบอกว่าปลาทองเนี่ยมันมีความจำอะนะสั้นแล้ว แต่ตอนนี้ปลาทองบอกว่าจำได้เก้าวินะ แต่สำหรับมนุษย์ของเราตอนนี้เหลือแค่แปดวิเอง ทำยังไงในแปดวิอะเราอยากจะให้คนคนนี้เกิดความต้องการสินค้าของเรา เพราะฉะนั้นสื่อที่เราจะสร้างมันจะต้องดึงความสนใจของลูกค้าให้ได้ภายในแปดวินาทีที่เรามีนะคะอ่ะแปดวินาทีนี้อ่าดูนะคะ มันยังไงกันนะอ่ะเขาบอกว่าตัดสินใจว่าจะหยุดอ่านหรือไม่อ่าน คนจะดูภายใน ศูนย์จุดสาม วิเองนะ ถ้าอะไรที่เขาคือนึกถึงคุณดู Facebook อ่ะ คุณก็เลื่อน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  เพราะฉะนั้นตาของคุณมองรูปเพื่อนไม่ถึงหนึ่งวิเลยด้วยซ้ำ ถ้ามันไม่น่าสนใจ ถูกไหมคะ เลื่อนผ่านไปเลย เลื่อนผ่านไปเลย ทำยังไงเราอยากให้เขาอยากดูต่อ เราจะต้องดึงเขาให้ได้ภายใน ศูนย์จุดสาม วิ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีรูปภาพ มันยากมากเลยนะคะ เพราะรูปภาพเป็นสิ่งเดียวที่สามารถดึงความสนใจเขาให้ได้ภายใน ศูนย์จุดสาม วิ ถูกไหม ถ้าเป็นตัวหนังสือเยอะๆ มันต้องใช้เวลามากกว่า ศูนย์จุดสาม วิอยู่แล้วในการอ่าน การที่มันจะไปกระตุ้นกระตุกต่อมให้อยากอ่ะ มันก็เลยน้อยลงนะคะ พอเขาเอ้ย ยอมที่จะดู ยอมที่จะเสียเวลาอ่านต่อหลังจาก ศูนย์จุดสาม วิ เขาจะมาอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาในการอ่าน ถ้าอะไรที่มันอ่านยากกว่า สี่ วินาทีแล้วมันไม่ดีจริง เขาจะเลื่อนมือผ่านไป แต่ถ้าเราสามารถเอาเนื้อหามาเป็นส่วนที่ทำให้เขาสนใจได้อยู่ใน สี่ วินาทีแรก มันจะสามารถดึงดูดความสนใจให้เขาอ่านต่อได้ นึกออกนะ อันนี้คือขั้นตอนในการเขียนเขียนคอนเทนต์ในการสร้างคอนเทนต์ วิดีโอก็เหมือนกัน เปิดมา ศูนย์จุดสาม วิแรกมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ คนก็จะปิดไปไม่ดูต่อ แต่ถ้าเราสามารถดึงเขาได้ใน ศูนย์จุดสาม วิแรกนะ เขาก็จะดูต่อไปถึง สี่ วินาที ถ้า สี่ วินาทีมันมีอะไรที่ดึงดูดเขาได้ต่อ อ่ะ นั่นแหละ ตอนหลังจากนี้แหละ เขาจะดูได้นานไปเรื่อยๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์เราขนาดไหน แต่ถ้าเราอยากให้เขารับข้อมูลได้จริงๆ พยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีแรก นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนบทความอะไรสังเกตใน Facebook นะคะเราจะต้องเอากระตุกต่อมให้อยากมาไว้บนสุดแล้วก็สั้นๆเก็บให้ได้ภายใน ศูนย์จุดสาม วิ นะคนมองเห็นอ่านแล้วเอ้ย ศูนย์จุดสาม วิ ส่วนต่อมาที่เขาจะอ่านต่อถ้ามันสนใจจากสองบรรทัดแรกมันจะมาอีกสองบรรทัดต่อมา แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆแน่นอน ศูนย์จุดสาม วินี่รวมถึงตัวภาพแน่นอน นะคะเพราะฉะนั้นภาพต้องดึงดูดใจให้ได้ เรามาดูนะการเขียนคอนเทนต์อันนี้อาจารย์เอาตัวอย่างมาให้ดูเห็นไหมคะ เขาจะเอาอะไรบรรทัดแรกคู่รักสายกินต้องฟินมันจะเป็นคำฮุกสั้นๆสังเกตนะ แล้วต่อมาเอ้ยฉันมีคู่รักสายฟินชอบกินเหมือนกันอ่านต่อสิคะอ่านต่อแล้วมาค่อยบอกว่ามันคืออะไรเห็นไหมคะข้างบนนี้ยังไม่ทันบอกเลยว่ามันคืออะไรแต่เป็นคำที่มันจะดึงดูดใจให้เขามาอ่านต่อว่าเอ้ยนี่นะมันคือทงคัตสึนอกสูตรเอ่อ ทงคัตสึสันนอกสูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่นอ่าเริ่มรู้แล้วถ้าคนที่ชอบทงคัตสึแน่นอนอ่านต่อจนถึงตรงนี้ ถูกไหมคะอ่านต่อจนถึงตรงนี้ แล้วมันยาวแล้วนะมันจะสี่ สี่วิแล้วถูกไหมคะสี่วิมาเสร็จอ่ามาแล้วค่ะรายละเอียดถ้าคนที่เขาสนใจต่อเขาจะอยากรู้ราคาแล้วถูกไหมเขาก็จะทนอ่านต่อมาถึงตรงนี้ อันนี้คือตัวอย่างการสร้างคอนเทนต์เห็นไหมคะ เห็นไหมอย่างตรงนี้ตอนแรกเราเป็นไงคะฮุกสั้นๆยุคนี้ต้องมีแมส ถูกไหม อ่ามีแมสใช่ใช่แล้วแมสนี่มันดียังไงอ่ะอ่ามาอ่านต่อดินารายาชวนคุณมาสนุกกับการเลือกใส่แมส เป็น accessory อ่าไม่ใช่แมสธรรมดาแต่เป็นแมสสวยงามแหละถูกไหมคะ อ่าอันนี้คือเอ้ยมันเก๋ดีอะเพิ่มความสนุกในการแต่งตัวเอ้ยใช่เลยมาอ่านต่อสิมันทำอะไรได้บ้างเห็นไหมคะค่อยมาไล่คุณสมบัติข้างล่าง ถ้าคุณไม่สามารถดึงตรงนี้แล้วคุณมาบอกว่าแมสนี่มีคุณสมบัติยังไงเขาอาจจะไม่อ่านตรงนี้เลยก็ได้ถ้าคุณเอานี้ขึ้นไปข้างบน เพราะเขาก็บอกอ่ะแมสก็คือแมสอะมันก็มีคุณสมบัติเป็นไงอะผ้าสามชั้น ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะสังเกตการทำคอนเทนต์ นะคะคอนเทนต์ที่มีคุณภาพจะอยู่บน Facebook ได้นะคะมันจะไปอยู่ฟีดบนๆของ Facebook ได้คอนเทนต์ต้องมีคุณภาพ นะนอกจากคอนเทนต์คุณภาพมันดูยังไงอะเนื้อหาไม่ซ้ำกับคนอื่นอย่างเรามีคอนเทนต์ลงในเว็บไซต์ของเราแล้วอะแล้วเราไปเอาข้อความอันนั้นน่ะมาใส่ใน Facebook เลยมันก็จะเกิดการซ้ำนะหรือเราไปก๊อปข้อความคนอื่นมามาใส่ ฟีดของเราก็จะอยู่ไม่มีถือว่ามันมีคุณภาพต่ำ มันจะไม่ได้อยู่ฟีดบนๆของ Facebook นึกออกนะคะ และ ค่าที่สองที่ Facebook เอามารวมกันเพื่อพิจารณาและฟีดจะได้อยู่ข้างบนหรือข้างล่างคือพฤติกรรมของผู้ใช้ นะก็คือคนที่ใช้ Facebook เนี่ยมีใครมากดไลค์กดแชร์หรือเปล่า ถ้ามีทั้งสองอันคุณภาพดี มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะฟีดของคุณก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน อันนี้นึกออกนะคะอ่าเพราะฉะนั้นการสร้างคอนเทนต์ที่ดีนะคะ เราจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ถูกแชร์เยอะๆ มีการคอมเมนต์ มีการกดไลค์กดแชร์ มีความคิดเห็นนะคะ คนใส่ความคิดเห็นยาวๆนะทำมาเพื่อลง Facebook โดยเฉพาะ ทำอะไรอาจารย์หมายความว่ายังไง อ่ะ Facebook Instagram ขนาดรูปที่ลงเท่ากันไหมคะ ไม่เท่า ถูกไหมนะมันจะต้องออกแบบรูป ออกแบบเนื้อหาให้เหมาะกับสิ่งที่ Facebook กำหนดนะเราจะได้อยู่เฟซฟีดบนๆของ Facebook สิ่งที่ Facebook ไม่ชอบคือ clickbait clickbait คืออะไรนะ clickbait ก็คือเหมือนกับว่า เออโฆษณาบอกว่า เฮ้ย กด กดไลค์ กดแชร์อันนี้สิ แล้วคุณจะได้รางวัลนะ โหวตเนี่ย เห็นไหม พวกนี้คือ clickbait โหวตให้หน่อย รูปนี้ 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 หรือรูปไหนโหวต พวกนี้จะถูกลดความสำคัญ มันจะไม่ได้ขึ้นมาในฟีดบ่อยเท่ากับโพสเนื้อหาจริงๆ เนื้อหาซ้ำ บทความซ้ำนะคะ อันนี้ไปเอาของเขามา เห็นไหม แชร์มาจาก เอ่อ เว็บไซต์พวกเนี้ย มันก็เคยเผยแพร่ในเว็บไซต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นความสำคัญมันก็จะลดลงนะคะ ให้คนกดแชร์ กดไลค์ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันก็จะให้ความสำคัญลดลงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าทำสามสิ่งนี้นะ ให้คนโหวตไม่ต้องโหวต โหวตก็ไปทำโหวต ทำโพลเลย ถูกไหมคะ Facebook มีโพลมีอะไรให้เขาโหวตนะ ไม่ต้องมาให้ใครกดไลค์รูปไหนเยอะที่สุด อันเนี้ย Facebook ไม่ชอบนะ กดแชร์ แชร์เยอะๆ แชร์แล้วจะได้รางวัล พวกนี้ Facebook ก็ไม่ชอบ หรือเอาลิงก์ของคนอื่นมาแชร์ใน Facebook ของตัวเอง ตรงนี้ Facebook ก็ไม่ชอบนะ เหมือนกับ Copy ไม่ได้คิดคอนเทนต์เอง Facebook ชอบนะคะ วิดีโอแบบถ่ายทอดสดที่มีการกดไลค์กดคอมเมนต์เยอะๆ เวลาขายของแล้วมีคนดู ห้า คนไม่เคยกดไลค์กดแชร์เลยเงี้ย วิดีโอนี้ไลฟ์นี้ก็จะไม่มีการคนเข้ามาเห็นน่ะเยอะนะคะ โพสต์ที่มีความคิดเห็นยาวๆจะได้รับคะแนนสูง คอนเทนต์ที่ทำมาให้ Facebook โดยเฉพาะอันนี้อาจารย์พูดไปแล้วตะกี้นี้ ถูกไหมคะ อุปกรณ์ที่เราสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ดีคือ Canva เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราเอ่อทำอีกทีนึงนะคะ แต่อันนี้วิดีโอนี้อยากจะพูดให้เห็นว่าคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมันควรเขียนประมาณไหนนะคะ อย่าลืมเราต้องมีสามส่วนของบทความ ส่วนแรกกระตุกต่อมให้อยาก ส่วนที่สองดึงดูดความสนใจ ส่วนที่สามให้เห็นคุณค่าของสิ่งนี้นะคะ นึกถึงตัวเอ่อ customer journey นั่นแหละนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ตรงไหนนะ สร้างคอนเทนต์ให้เหมาะสมด้วยนะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ